เอ่ยคำว่ายางทุกคนคงรู้จักดี ยางยืดมักนำมาใช้ในอุตสาหกรรมตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆ ส่วนยางรัดใช้รัดของทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่ยางยืดที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการออกกำลังกายแบบ Flexercise บางท่านอาจเพิ่งเคยได้ยิน การออกกำลังกายด้วยยางยืดมีประโยชน์ในการช่วยเสริมสร้างการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเอ็นข้อต่อ เพราะมี Stretch Reflex จึงกระชับกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดี กระตุ้นพัฒนามวลกระดูก ป้องกันปัญหากระดูกบาง กระดูกพรุน ซึ่งยางยืดที่สามารถใช้ได้เหมือนกับอุปกรณ์ของ Resistance Band นั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพง หรือมีราคาสูงแต่อย่างใดค่ะ แต่สามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้งานได้เองด้วยหนังยางบ้านๆนี่แหละค่ะ
โอเคนะครับทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการร้อยยางง่ายๆซึ่งจริงๆแล้วในสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยหรือคนสมัยก่อนเนี่ยจะนั่งร้อยยางกันเยอะแยะเลยนะครับเอามาใช้เล่นกระโดดมาอะไรนะครับนี่การร้อยยางเนี่ยก็มันอยู่ที่เราจะใช้กับคนวัยไหนนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ6เส้น นะครับต่อ1ข้อนะครับแล้วก็ร้อยประมาณ 54-60 ข้อนะครับที่เป็นเส้นยาวเนี่ยนะครับร้อยมาเป็นข้อข้อข้อนะครับที่ปลายเนี่ยนะครับที่ส่วนปลายเนี่ยเราจะใช้จำนวนยางเป็น2เท่าเพราะว่าเวลารับน้ำหนักแรงดึงเนี่ยส่วนปลายจะรับน้ำหนักมากก็จะใช้ยางเป็น2เท่าอย่างเช่นถ้าเราร้อยข้อต่อข้อเป็น6เส้นเนี่ยที่ปลายยางเราก็อาจจะใช้ 10-12 เส้นเพราะว่าเวลาดึงแล้วมันจะมีแรงต้านมากขึ้นนะครับแล้วมาตกอยู่ที่ปลายยางซึ่งก็ป้องกันปัญหาเรื่องการฉีกนะครับหรือการขาดของยางนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับแต่เราสามารถตอนนี้ร้อยปลายเป็นร้อยยางเป็นเมตรหรือ2เมตรเพื่อจะใช้นะครับในการออกกำลังกายในท่าต่างๆได้มากขึ้นทั้งท่ายืนท่านอนนะครับและท่านั่งแล้วเพิ่มทบนะครับเป็นแรงต้านเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
Wave Beats Music.
Wave Beats Music.
แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญอยู่ที่หลักการและวิธีการที่จะนำมาใช้อย่างไรให้ถูกต้องในการออกกำลังกายนะครับและการ ดูแลรักษายางพวกนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งอย่าอยู่ในที่ร้อนนะครับยางจะเปื่อยง่ายนะครับให้มันทำความสะอาดได้นะครับล้างน้ำได้นะครับทำความสะอาดทุกครั้งที่เราใช้งานก็จะช่วยป้องกันปัญหาเรื่องพวกเหงื่อพวกเชื้อต่างๆที่มันจะสะสมอยู่ตามนี้นะครับ